Five, four, three, two, one.
ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอ้โหกั้นใจสุดๆเมืองในหมอกจริง เครื่องดับ เครื่องดับเครื่องดับ เหี้ยใหม่แล้วสตาร์ท โอเคผมหยิบบรรยากาศมาฝากนะบ่ายๆของวันนี้นะครับ อังคารที่ ยี่สิบสี่พคห้าสี่นะฮะ อ่าฉีดยาไล่ยุงนะครับ ไล่แมลงนะครับในที่ชุมนุม neo protest นะครับ ขอบคุณมากๆด้วยนะครับ โอ้ยเป็นไงควันไปไปหมดเลย นะฮะ ก็จะมีนานๆฉีดทีผมไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ อ่ะมาดูควันหลงกันแล้วกัน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหเต็น <laughs> ต้องมีที่ปิดปากด้วยผมไม่มี สูดเข้าไปเยอะอันตราย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ทุกซอกทุกมุม ฉีดหมด โอ้ยเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยประมาณเนี้ย โอเคหยิบบรรยากาศมาฝากด้วยนะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะกับที่ชุมนุมนะ neo protest นะครับชุมนุมอย่างสงบสันติอหิงสา ไล่ยุงไล่แมลงนะครับ นะครับไม่งั้นก็ไม่ไหวนะฮะยุงจะเยอะ นะครับผู้ชุมนุมจะแย่นะครับ โอเคนะครับบรรยากาศของการฉีดยาไล่ยุงนะครับ กับ neo protest Road นะครับ ยี่สิบสี่อังคารนะครับพคห้าสี่นะครับช่วงบ่ายๆแล้วนะครับโอ้ย ยินดีที่ไม่รู้จักอเดกวนมโนรายงาน ผมจะตายอยู่แล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชม โอ้ยเหม็นเหม็น เจริญทองครับเจริญธรรม เหม็นไหมฮะ <laughs> โอเค